สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะนี่สิพามากินนี่ ทอดปลานิล ทอดปลานิลแล้วข้าวปุ้นพี่น้อง ผักก็มีนี่แหละผักกาดกะหล่ำดอกนี่แหละ ผักแตง พี่แก้วพี่น้อง สิขวมเอา บ่ต้องเว้าหลายพี่น้องหิวข้าว <coughs> เอานี่แนวรองคอ มาพี่น้อง ข้าวเหนียวเนาะคือเก่าล่ะ หน่อยฝูงบินต่ำ นี่ครับทอดปลานิลตัวง่ายเลย นี่ น้ำจิ้ม ซื้อเพิ่นได้พี่น้อง ตัวละ50 บาท ไว้ซื้อมาเฮ็ดกินเวลามันหน่อย แกงหน่อย ข้าวปุ้น ก็สวยครับมันเนี่ย จับตัวน้อง ปลาเนื้อแน่นขนาดเลย ว่าจังไงเด้อพี่น้องเด้อโควิดก็ตรวจไปได้อมื้อเช้า บ่เป็น แก้วครับ ว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่มันเวลามันหน่อยโพดครับก็เลยซื้อเพิ่นมากินก่อนซื้ออยู่ตลาด แขนเขาพี่น้องเอ้ย เราลองคว้าไว้กัน ก็ไปนำกินน้ำไปนำมันอิ่มไว้นะ ติดคอบ่ครับเนี่ย มันแข็ง จำตัวก่อน โอ้ตัวละ50 บาทตัวใหญ่ดีครับ เสียงพัดลมเสียง รถแล่นขอตรวจขอไปเด้อพี่น้องเด้อ ของอยู่ติดถนน ของเก่า ขอเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ว่าจะไปถ่ายอยู่นอกห้อง ฝุ่นไหลแมงวันมันไหลนะ มันย้อนแสงถ่ายยาก เลยเอาได้นี่เนาะ มังเก้าน่ะ คลิปได้กับมังเก้า ขอบคุณ นี่เป็นเมียงกันเลยที่พี่น้อง ปั้นเมียงกันเลยเนาะ เอาแบบนี้ผมถนัดแบบนี้ หยุดสองมือพี่น้อง มันยังสิ เห็นงานนะโครงการหยุดสองมือ ปลาเป็นเนื้อเนี่ยนี่ดีพี่น้อง จอดพอดีอยู่ ตายยาวๆพี่น้อง โทรศัพท์มันเมมมันเต็ม ถ่ายได้บ่เกิน10 นาที โทรศัพท์มันราคาถูก กินผู้เดียวผู้เก่ากับน้องสาวเพิ่นบ่ กินน้ำบ่อยากออกกล้อง อยากพี่น้อง เนื้อแน่นขนาด กลางก็มีพี่น้อง หนังมันแซ่บเลย อยากกินกันนะพี่น้อง โตง่ายเลย กินได้มากผู้เดียว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมากันใหม่เด้อพี่น้องเนาะ โทรศัพท์มันเสียมันถ่ายด่วนมาเลย 7-8 นาทีครับ ขอบคุณกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ